มีโน้ตบุ๊ก gaming เข้ามาอีกหนึ่งตัวครับผม ลูกค้าแจ้งมาว่าเครื่องโดนน้ำตรงคีย์บอร์ด และตอนนี้ลูกค้าบอกว่าเครื่องเปิดไม่ติดแล้วครับ เป็นโน้ตบุ๊ก HP Gaming OMEN Gaming เอ เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที เอ็กซ์ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันโดนน้ำมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ดูสล็อตแรมครับผม นี่อีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวต้องมาดูใต้บอร์ดอีกทีหนึ่งว่าโดนเยอะมากน้อยแค่ไหนครับ เราไปดูกัน ตอนนี้เราก็รื้อบอร์ดออกมาแล้วนะครับ เรามาดูด้านหลังกันว่าเป็นไหมนี่ด้านหลังไม่เป็นครับ โดนแค่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาตรวจเช็ค แล้วก็ว่าจุดไหนมันเสีย แล้วก็มาซ่อมจุดที่มันเสียครับผม ไป หลังจากที่เราทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปิดแล้วจะเป็นยังไง ตอนแรกเปิดไม่ติดครับ ไฟไม่เข้าเลย นี่ เครื่องโดนน้ำ นี่ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย รอลูกค้ามารับ ลูกค้าท่านไหนสนใจคอมพิวเตอร์ พี ซี Notebook MacBook iMac Mac Mini ที่ร้านรับซ่อมหมดครับ ร้านชื่อร้าน Mac เจ็ดแปดเก้า ครับผม ทักแชท แอดไลน์เข้ามาถามก่อนได้ครับผม